ในหนังสือ Lost Skill อ่ะยังไม่หมดเพียงแค่ว่าอาจารย์ชี้เห็นเรื่องตัวขโมยเวลาเป็นยังไงเรามองยังไงกับการใช้เวลาใช่ไหมอาจารย์เขาพูดอีกอันนึงที่ชอบมากคือเทคนิคการตั้งเป้า3 3 3 3มันไม่ใช่แค่ตอง3อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่เบค่ะในช่อง web's way นะคะวันนี้เราจะมารีวิวหนังสือเรื่องทักษะที่หายไปในศตวรรษที่ 21 หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษ The Lost Skill นะคะของอาจารย์นภดล ร่มโพธิ์ตึงตึงตึงเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มเล็กๆของสำนักพิมพ์วีเลิร์นเขาเขียนบอกว่าโลกทั้งใบจะอยู่ในมือของคนที่หาเจอก่อนแบบคำโปรยเขาดีมากเลยอะแล้วก็ราคา220 บาทเป็นเล่มเล็กๆอ่านจบจริงๆถ้าสมมติว่าเราอ่านโฟกัสจริงๆนะย่อยเลยนะอาจจะประมาณ2วันแต่ถ้าเราอ่านแบบเฮ้ยเราพอจับใจความใหญ่ๆได้วันเดียวก็อ่านจบแล้วนะแล้วก็เป็นหนังสือที่จะบอกว่าไงดีขอดูในบูโจแป๊บนึงเป็นหนังสือที่เหมือนไปนั่งฟังอาจารย์ที่เขาแชร์ประสบการณ์เลยว่า ในมุมมองของเขาเนี่ยในโลกในยุคศตวรรษที่ 21 อ่ะมันควรที่จะต้องมีทักษะอะไรบ้างที่เฮ้ยเราอาจจะรู้แหละว่ามันจำเป็นต้องใช้แต่เราลืมเลือนมันไปหรือว่าเราไม่ได้ให้ความสนใจกับมันมากนักอาจารย์เขาก็หยิบประเด็นตรงนี้มาพูดให้เราฟังว่าถ้าทำอันนี้นะมันจะเป็นยังไงเขาทำอันนี้มาลองทำดูแล้วมันเป็นยังไงเขาก็จะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ต้องบอกว่าเป็นเหมือนหัวกะทิเข้มๆที่แบบถ้าเราหยิบสิ่งที่อาจารย์เขาแนะนำไปปรับใช้กับชีวิตได้อะมันค่อนข้างโอเคเลยนะเราได้เรียนรู้เหมือนฟังผู้ที่มีประสบการณ์มาเล่าให้เราฟังเหมือนฟัง TED Talk อ่ะเขาก็จะเล่าในเรื่องที่เขาตกผลึกมาว่าเขาไปเจออะไรบ้างแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าสำหรับเขาในมุมมองของเขาเนี่ยอะไรที่คนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นหลังที่ได้อ่านอ่ะควรที่จะต้องหันกลับมาใส่ใจหรือว่าฝึกให้มันชำนาญมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นใจความหลักๆที่หนังสือเล่มนี้พูดถึงนะจ๊ะมาใน part แรกของหนังสือนะคะอาจารย์นภดลเขาจะบอกว่าเฮ้ยเราควรหันกลับมาให้ความสนใจของทักษะการอ่านเขียนแล้วก็เรียนรู้เพราะว่าเป็น3ทักษะที่เราจำเป็นที่ต้องมีเนื่องจากว่าโลกยุคใหม่เนี่ยมันก้าวไปเรื่อยๆแล้วก็มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่าเรารื้อฟื้นทักษะการอ่านเพื่อเอามาใช้เนี่ยเราก็สามารถได้เรียนรู้ความก้าวหน้าของโลกเราก็อาจจะสามารถนำความรู้บางอย่างมาใช้กับงานของเราได้ทำให้เราไม่ตกยุคนั่นเองแล้วก็การเขียนเนี่ยคือ ตอนนี้มันเป็นยุคแห่งการสื่อสารเนอะเพราะว่า อาจารย์เขาก็มาทางสายเขียนนั่นแหละเขาก็เขียนแล้วก็ทำให้เขาได้เจอโอกาสอะไรหรือว่าวิธีการเขียนสมัครงานก็ตามทักษะการเขียนก็คือจำเป็นมากถ้าเราฝึกฝนทักษะการเขียนด้วยมันก็ทำให้เราเปิดโอกาสตัวเองในยังสาขาอาชีพอื่นๆได้ง่ายมากขึ้นนะคะแล้วก็ทักษะสุดท้ายที่เขาพูดถึงคือทักษะการเรียนรู้อันเนี้ยพี่ว่าเห็นด้วยเลยนะเพราะว่าโลกยุคนี้ต้องบอกว่าเราเรียนรู้เรื่องเยอะแยะมากเพื่อนนะกว่าจะตอนนี้ตั้งใจเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมก็ต้องเรียนรู้การตัดต่อต้องเรียนรู้วิธีการอัดเสียงยังไงให้ไฟล์เสียงมันไม่ได้ซ่าจนเกินไปการตัดไฟล์เสียงคือเป็นเรื่องเรียนรู้ใหม่หมดเลยนะเพราะว่าไม่ได้จบทางด้านนี้มาเลยคือ เรียนแบบคนละสายกับการมาทำคลิปวิดีโอแบบจัดๆก็คือเรียนรู้ใหม่หมดเลยทำให้พี่มองว่าทักษะอ่านเขียนแล้วก็ทักษะการเรียนรู้อะเห็นด้วยกับอาจารย์มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างถ้าเราให้ความสำคัญเราก็จะมองเห็นโอกาสและถ้าเราปรับตัวได้เราก็สามารถหางานบนโลกใบใหม่ที่มันแบบมีแต่เรื่องใหม่ๆเข้ามาเต็มไปหมดเราก็จะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอะไรเงี้ยพี่ก็บอกเห็นด้วยกับอาจารย์มากๆนอกจากทักษะที่อาจารย์ชี้ให้เห็นนะอีกอันนึงที่พี่มองว่าคนเราหลงลืมไปจริงๆคือเวลาเราลืมไปว่าเฮ้ยเราทุกคนมีเวลาจำกัดในหนึ่งวันนี้แค่24ชั่วโมงเองอะแต่มันกลายเป็นว่า ด้วยเทคโนโลยีหลายๆอย่างมันทำให้เรามันมีอะไรมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วก็เราสุดท้ายเราก็ลืมสิ่งที่สำคัญก็คือ ตัวเองร่างกายของตัวเองจิตใจของตัวเองเราลืมไปเพราะว่าเรามัวแต่แบบอยู่ในโลกโซเชียลทั้งหมดแล้วก็เราจะใช้คำที่ว่าช่วงนี้ยุ่งมากเลยไม่มีเวลาแต่จริงๆแล้วเรามีเวลาแต่เพียงแค่ว่าเราใช้กับอย่างอื่นก็คืออาจารย์บอกว่าให้หันมาดู เรื่องลักษณะการใช้เวลาบ้างก็อาจารย์ก็ยังบอกว่าเอาง่ายๆเลยคือเรามีโจรขโมยเวลาอยู่ประมาณ6คน สำหรับในความคิดของอาจารย์นะก็คือ1เลยเราเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีมากเกินไปคือเราอะอยู่ในโลกเสมือน พูดถึง Metaverse อะเรามองว่าสื่อโซเชียลเป็นอีกโลกอีกหนึ่งใบเรามีตัวตนอยู่นั้นเราเหมือนแสดงออกนู่นนี่นั่นความคิดเห็นหรือว่าเราเชื่อมต่อกับเพื่อนได้โดยที่เราไม่ต้องมาอยู่ในห้องห้องเดียวกันอะเรามองว่าไอ้พวกสื่อโซเชียลเป็นหนึ่งใน Metaverse ที่เป็นเฟสแรก 0.1 อะไรเงี้ยที่ก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่ในนั้นอะเราก็คือเราโฟกัสสมาธิ ความคิดของเราทั้งหมดอยู่ในสื่อโซเชียลนะ บางทีเราอะหยิบขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำเพราะว่าอัลกอริทึมของ เหล่าสื่อโซเชียลเนี่ยเขาออกแบบมาให้เรา อยากจะเข้าไปอยู่ในนั้นอยากจะเข้าไปเสพเลยอยากจะใช้เวลากับตรงนั้นใช่ไหมกลายเป็นว่าเงยหน้ามาอีกทีเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเช็คแบบ Facebook แป๊บเดียวไถๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาทำงานต่อหมดไปเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเด้อพี่ก็เลยจริงถ้าเรา ไม่ได้เชื่อมต่อกับโลกอินเทอร์เน็ตเราก็จะมีเวลาใช้กับโลกของความเป็นจริงมากขึ้นนะคะ ต่อไปโจรขโมยเวลาอันที่2ก็คือ เราให้ความสำคัญกับงานและเงินมากเกินไป อันนี้ก็จริงนะเห็นชัดได้เลยสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์อย่างพี่เว็บนะคะก็คือพี่ว่าบางครั้งช่วงก่อนหน้านี้ บอกเลยว่าเฮ้ยเราไม่มีเวลาเลยเรารับงานเยอะมากเพราะเราไม่รู้ว่าในเดือนถัดไปอ่ะเราจะมีงานเข้ามาอีกหรือเปล่าแล้วเราอ่ะจะมีเงินที่จะใช้สำหรับการจ่ายค่าประกันจ่ายนู่นนี่นั่นไหมเราก็เลยเลือกงานแล้วก็เงินเป็นอันดับหนึ่งทำให้ ช่วงที่ได้เรียนรู้หนักๆก็คือพี่เลือกทำงานบางทีทำงานแบบวันข้ามวันเลยเพราะว่าเราทำงานบางทีทำงานกับลูกค้าที่อยู่เมืองนอกเนอะเราก็ต้องส่งแบบดีลงานกลางคืนทำกลางวันส่งอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่า ร่างกายพัง เพราะคุณหมอบอกว่าคุณไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็เวลาพักผ่อนไม่พอ แล้วก็เลยบอกคุณหมอว่ามันเรายุ่งมากเลยเพราะเราต้องทำงานนู่นนี่โน่นคุณหมอบอกว่าอ้าวแต่มันก็สมเหตุสมผลที่ร่างกายคุณจะเป็นแบบนี้เพราะว่าคุณไม่ได้ให้เวลากับ ตัวเองเลยพี่ก็เลยบอกว่า หลังๆก็เลยลดการรับงานจนตอนนี้เรา สามารถทำงานได้ค่อนข้างสมดุลแล้วเพียงว่าคือเรื่องงานที่เราพอใช้ชีวิตได้แล้วก็มีเวลาพักผ่อนมีเวลาออกกำลังกายก็เลยโอ้เราเข้าใจละโจรขโมยเวลาอันที่2พี่ ก็เลยถูกจับเข้าคุกไปแล้ว ต่อไปอันที่3เราไม่ค่อยเห็นค่าของเวลาเพราะว่าส่วนใหญ่เราชอบบอกว่าค่าเวลา เขาจะว่าค่าเวลาวะค่าที่เป็นคอละครังอ่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นค่าที่เป็นคอควายของเวลาพี่มองว่าก็จริงนะเพราะว่าเวลาเราได้มาฟรี อย่าลืมนะเราได้มาฟรีก็คือเรามี1วัน24ชั่วโมงเท่ากันทุกคนเลยเรามีเวลาเท่ากันทั้งหมดแต่เพียงแค่ว่าถ้าสมมุติเราไม่ได้วางแผนเราไม่ได้คิดอะไรกับมันมากเราไอ้โจรขโมยเวลาที่เป็นตัวที่ไม่เห็นคุณค่าของเวลาเนี่ยมันจะไปจับมือกับโจรตัวแรกคือโจรที่อยู่ในโซเชียลมีเดีย มันก็รวมกันเป็นแพ็คเราก็เอ้ยสมมุติว่า เราไปไหนดีเข้าคิวซื้อกับข้าวร้านคุณป้าสักร้านหนึ่งเนี่ย สมัยก่อนพี่คือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยแล้วก็ถ่าย Facebook ก็กลายเป็นว่ามันเป็นการฆ่าเวลาแต่อาจารย์เขาบอกว่าแต่ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ถ้าเราเปลี่ยนจากการถ่าย Facebook เป็นเปิดอีบุ๊กอ่านไหมฟังพอดแคสต์ไหมหรือว่าหยิบหนังสือมาอ่านมันก็จะเป็นการฆ่าเวลาที่เราได้ประโยชน์ด้วยเข้าใจปะพี่ว่า อันเนี้ย หลุดบ้างเป็นบางครั้งแต่ถือว่าก็หมายหัวไว้บ้างว่าโจรตัวนี้เราต้องจับตามอง ต่อไปโจรขโมยเวลาตัวที่4ก็คือการยุ่งคือสิ่งที่ทำให้ตัวเองดูดีคือเหมือนอาจารย์เขาบอกว่าหลังๆเนี่ยเรามี concept ในการมองการยุ่งหรือว่าการไม่มีเวลาว่าเฮ้ยนายคนนี้จะต้องเป็นคนที่มีแบบ productive ที่ดีแน่ๆเลยจะต้องแบบมีงานมีการทำที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเพราะว่าเขาไปโฟกัสที่งานอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นโจรขโมยเวลาจับคู่กับตัวโจรขโมยเวลาที่พูดบอกว่าเราให้ความสำคัญกับงานและเงินมากเกินไปอันนี้มาเป็นแพ็คคู่เหมือนกัน ว่าเอ้ยเราสมมติเฮ้ยถ้ายุ่งแปลว่าเรามีงานมีเมื่อก่อนคิดอย่างนี้จริงๆว่าถ้าเรายุ่งแปลว่าเรามีงานมีงานแปลว่าเท่ากับมีเงินมีเงินแปลว่าเราอยู่รอดอันนี้เราคิดอย่างนี้เลยแต่จริงๆถ้าเราไม่มีเวลาให้กับตัวเองคือการทั้งออกกำลังกายการพักผ่อนที่ดีเราก็จะอยู่ไม่รอดเหมือนกันนะต่อให้เรามีเงินเข้าใจปะมันกลายเป็นว่าเราให้กรอบของการยุ่งจนไม่มีเวลาค่อนข้างดูดีแค่นั้นเองเราแค่ต้องเข้าใจใหม่ว่าบางทีการยุ่งจนไม่มีเวลามันอาจจะแปลว่าเราอะไม่สามารถบริหารจัดการเวลาได้มีประสิทธิภาพมากพอก็ได้อาจารย์เขาฝากไว้ตรงนี้แล้วก็โจรขโมยเวลาตัวที่5คือเราไม่ชอบอยู่ว่างเหมือนประมาณว่าเราไม่รู้ว่าเราว่างแล้วเราจะทำอะไรเราก็เลยพยายามทำทุกอย่างให้มันยุ่งตลอดเวลายุ่งเพื่อที่ให้เราไม่ต้องคิดว่าแล้วถ้าเราว่างเราทำอะไรดีอันนี้มัน เกิดขึ้นกับแฟนพี่เหมือนกันนะคือเขาไม่ชอบว่างแล้วก็จนสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็น workaholic ก็คือชอบทำงาน คุณค่าของเขาเกิดจากการทำงานต้องทำงานเขาถึงจะมีคุณค่าถ้าไม่มีคุณค่าเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองแย่ไร้ประสิทธิภาพอะไรเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆให้เขาเข้าใจว่าเฮ้ยทำงานได้แต่ช่วงเวลาที่เธอควรพักเธอควรจะต้องพักมันไม่ได้ช่วงเวลาว่างมันเป็นสิ่งที่ร่างกายเราต้องได้รับเหมือนกันนะก็คือคุยกันแล้วเขาก็เข้าใจแล้วก็โจรขโมยเวลาตัวสุดท้ายก็คือรับปากคนอื่นแบบไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนอย่างเช่นสมมติว่าพี่เนี่ยมีเวลาว่างประมาณ2ชั่วโมงวันนึง แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยเพื่อนมาเฮ้ยงานด่วนเพื่อนฝากทำหน่อยพี่ก็คือรับไปโดยที่ไม่ได้คิดว่าอ้าวแล้ว2ชั่วโมงนี้ที่เราจะต้องออกกำลังกายหรือที่เราต้องพักผ่อนเราเอาไปใช้กับเรื่องอื่นเพราะว่าเรารับปากคนอื่นไปแล้วว่าเอ้ยงานนี้เรารับทำทั้งที่ตัวทำงานเต็มที่ไปแล้ว6ชั่วโมงอีก2ชั่วโมงคือออกกำลังกายพักผ่อนกลายเป็นว่าเรารับงานของเพื่อนมาอีกเราก็แน่นเลย8ชั่วโมง8ชั่วโมงชั่วโมงสุดท้ายแล้วเวลาเราก็ถูก ไอ้เรื่องที่เรารับปากส่งขโมยไปอีกนะจ๊ะก็ประมาณนี้เห็นภาพเห็นภาพในหนังสือ Lost Skill อ่ะยังไม่หมดเพียงแค่ว่าอาจารย์ชี้เห็นเรื่องตัวขโมยเวลาเป็นยังไงเรามองยังไงกับการใช้เวลาใช่ไหมอาจารย์เขาพูดอีกอันนึงที่ชอบมากคือเทคนิคการตั้งเป้า3 3 3 3มันไม่ใช่แค่ตอง3กฎเลข3ในการตั้งเป้าหมายคือ3ปี3เดือน3อาทิตย์3วัน ถ้าเราตั้งเป้าแบบอย่างเงี้ยเราจะมองเห็นได้ชัดเจนพี่ลองใช้เฮ้ยเจ๋งดีมันเมื่อก่อนเราจะตั้งเป้าหมายระยะยาวมากๆเลยว่าอีก10ปีต่อจากนี้เราจะเป็นยังไงใช่เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีเส้นเวลาเรามีแค่เส้นเวลามากที่สุดคือ10ช่วงเท่านั้น0ถึง100อันนี้คือแบบถ้าเราเป็นคนที่สุขภาพดีจัดๆเราอาจจะอยู่ได้ถึง100ปีแต่0เส้นที่20เนี่ยเราแทบจะเลือกอะไรของตัวเองได้ยากมากเลยอะ สำหรับพี่นะไม่ได้คิดตระหนักรู้ว่าเราจะต้องวางแผนก็คือหายไปละ2เส้นคราวนี้มันเหลืออีก8เส้น เราจะวางยังไงพี่ก็คือวางเป็น10ปี10ปี10ปีแต่มันกลายเป็นว่าไอ ระยะยาว10ปีเนี่ยมันช่างไกลกับพี่ซะเหลือเกิน ทำได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าเรามองว่ามันเป็นเป้าหมายไกลมากเดี๋ยวค่อยไปทำเป็นพวก ผัดวันประกันพรุ่งที่เน้นทำตอนท้ายๆสมมติว่าได้รายงานตั้งแต่ต้นเทอมฉันจะมาทำอีกทีอีก อาทิตย์นึงก่อนส่งเนี่ยทั้งที่มันควรจะทำตั้งแต่แบบแรกค่อยๆทำมันจะไม่เหนื่อยก็คือข้ามวันข้ามคืนทำแค่อาทิตย์สุดท้ายเพื่อปิดโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดี ฉะนั้นกลายเป็นว่าถ้าพี่ตั้งเป้าหมาย10ปีพี่ก็อาจจะไม่ได้ทำในปีตั้งแต่ปีที่1พี่จะไปทำอีกทีคือปี3ปีสุดท้ายซึ่งมันทำให้พี่เหนื่อยมาก อาจารย์เขาเลยแนะนำว่า ใช้กฎเลข3มันค่อนข้างทำให้เราไม่ได้เหนื่อยมากแล้วก็ไม่ได้มองสั้นมากก็คือเราตั้งเลย3ปีเนี้ยเราอยากทำอะไรเพราะว่าโลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปเร็วมากมันเปลี่ยนไป เร็วกว่าสมัยก่อนที่เป็นเส้น10ปีอีก10ปีสมัยก่อนอาจจะเพิ่งมีโทรศัพท์มือถือเองมั้งแต่10ปีตอนนี้โหมันมีแอปอะไรมันจะมี Metaverse นะมันก็มี Bitcoin มันก็มีการถือสกุลเงินใหม่ๆอะไรเงี้ยมันกลายว่าเฮ้ยโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก ฉะนั้น3ปีก็พอเราจะได้รู้ว่าโอเคใน3ปีเราควรทำอะไรบ้างพี่ก็เลยเริ่มตั้งอะถ้า3ปีจะมีอะไรก็คือหั่นออกมาจาก10ปีนั่นแหละเป้าหมาย10ปีอะถ้ามองในระยะสั้นมันก็คือ3 3 3ใช่ไหมพี่ก็เอา3ปีแรกมันควรจะเป็นยังไงอะเขียนออกมาเสร็จปุ๊บอะเรามองเห็นภาพชัดขึ้นเราต้องทำอะไรเราต้องมีอะไรบ้างแล้วก็มาเป็น3เดือนย่อยเลยนะงาน3ปีเราจะทำยังไงให้3เดือนเนี้ยเป็นสะพานไปสู่3ปีข้างหน้าเราก็จะดูแล้วพี่ต้องเตรียมอะไรบ้างนั่น มันก็ยังไกลอยู่นะ3เดือน3อาทิตย์ล่ะแล้วก็ย่อยจากไอ้3เดือนที่เราเห็นเนี่ยมาเป็น3อาทิตย์ว่าเราจะสร้างบันไดไปยังด่านที่มันเป็น3เดือนใน3อาทิตย์เราจะต้องมีอะไรบ้างเราก็ list ออกมาให้หมดย่อลงมาอีกเป็น3วันและ3วันนี้เราจะสร้างยังไงให้ไปถึง3อาทิตย์ข้างหน้าพอเราย่อยได้3วันนี้เราก็ให้ลงมือทำให้ภายใน3วันนี้งานมันเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆทยอยไปอีก3วันไปอีก3วันจนครบ3อาทิตย์เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นวงจรมันก็จะไปถึง3ปีได้ไม่เหนื่อยมากนักแบบเราเหมือนค่อยๆก้าวไปทีละขั้นเลยเป็นบันไดเป็นบันไดเพราะว่าปกติเราเห็นจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้น10ปีใช่ไหมมันไกลเหลือเกินเรามองไม่เห็นไม่รู้จะไปทางไหนเลยจะขึ้นบกจะลงน้ำจะตีลังกาไปแต่ถ้าเราทำเป็นแบบนี้เราจะเห็นเราจะสร้างบันไดค่อยๆก้าวไปก้าวไปพี่มองว่าอันนี้เจ๋งมากเป็นการตั้งเป้าที่โอเคเลยแล้วก็อีกกฎอีกข้อนึงที่เป็นเลข3ที่พี่มองว่าดีคืองานอะไรก็ตามที่เราต้องทำถ้ามันทำเสร็จภายใน3นาทีทำเลย ให้ทำทันทีไม่ต้องผัดไปไว้เดี๋ยวค่อยทำนู่นนี่นั่นโน่นถ้ามันเสร็จภายใน3นาทีนะทำเลยหลังๆพี่ก็เริ่มแบบเช็คเมลหลังจากที่พี่ต้องเดินไปส่งของพัสดุให้ลูกค้าตอบคำถามน้องๆในเพจอะไรเงี้ยพี่ก็ทำเสร็จภายใน3นาทีพี่ก็ทำเลยในระหว่างที่เดินไป ส่งของมันก็กลายเป็นว่างานเราก็เสร็จง่ายขึ้น ปรบมือให้แล้วก็ใน part กลางๆอาจารย์เขาจะพูดถึงวิธีการทลายกองดองว่าเราควรจะอ่านหนังสือยังไงเริ่มอ่านจากแบบไหนอะไรเงี้ยพี่มองว่าค่อนข้างดีนะคือสำหรับใครที่ไม่ชอบอ่านหนังสือแต่อยากฝึกทักษะการอ่านควรมีอะไรคือหนึ่งเลยเราควรจะต้องอ่านในเรื่องที่เราชอบก็คือเป็นหนังสืออะไรก็ได้ถ้าชอบอ่านนิยายก็อ่านนิยายคือเราแค่ต้องสร้างนิสัยการอ่านขึ้นมาก่อนพอเราอ่านนิยายมากพอเราก็รู้สึกว่าเรามีความอดทนต่อการอ่านหนังสือเรื่องอื่นๆที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเรามากขึ้นอันนี้พี่มองว่าค่อนข้างจริงนะเพราะว่าเรามีน้องของเพื่อนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเลยจนได้คุยกันน้องบอกว่าพี่เลยถามว่าทำไมถึงไม่ชอบอ่านหนังสือเขาบอกว่าหนังสือน่าเบื่อพี่เลยถามว่าแล้วชอบอ่านแบบไหนเขาบอกชอบอ่านนิยายสอบสวนก็ พาไปดูนิยายสอบสวนจนตอนนี้ก็คืออ่านทุกอย่างแล้วเพราะว่าพอ นักอ่านทั้งหลายที่เราเสพติดการอ่านแล้วเราจะเสพทุกอย่างเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างที่เราเห็นที่มันเป็นตัวอักษรเราจะชอบอ่านเว้ยจริงๆลองสังเกตตัวเองนี่คนที่ชอบอ่านหนังสือแต่อันนี้อะไรนะเป็นอะไรนะเนี่ยพี่เวลาว่างๆสมมติว่าซื้อของมาไม่มีหนังสือไม่มีโทรศัพท์เลยอยู่ที่ตัวพี่ก็จะมองอ่ะเราซื้อซอสมะเขือเทศมาเหรอเนี่ยอ๋อส่วนประกอบมันเป็นยังไงคือเราจะชอบอ่านไปโดยอัตโนมัติฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆที่มีอยากจะให้น้องอ่านหนังสือหรือว่าจะให้ลูกอ่านหนังสือแนะนำให้ลูกอ่านอะไรก็ได้ไปก่อนแล้วก็ที่เขาแนะนำอาจารย์แนะนำอีกทีคือเราจะต้องเป็นตัวอย่างด้วยว่าถ้าเราอยากจะให้ลูกเราอ่านหนังสือ แต่มันจะเป็นไปได้ยากมากที่ลูกจะรักการอ่านโดยที่พ่อแม่เขาไม่ได้ทำให้ดูก็คือพ่อแม่ไม่ได้อ่านหนังสือ นะการทลายกองดองอีกอันนึงที่พี่มองว่าเจ๋งดีนะเราทำโดยไม่รู้ตัวก็คือเราอ่านหนังสือทีละหลายๆเล่มไม่ใช่ว่านั่งอ่านตรงนี้อ่าน10เล่มนะไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าสมมติว่าอยู่ข้างล่างพี่มีหนังสือเล่มนึงอยู่ตรงโต๊ะทำงานมีหนังสือเล่มนึงระหว่างรอ render เงี้ยเราก็จะหยิบหนังสือตรงนั้นมาอ่านระหว่างรอกินข้าวเราก็จะหยิบตรงนี้มาอ่านแล้วก็จะมีใน ตรงหัวนอนก็จะเป็นอีกเล่มนึงอ่านก่อนนอนมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราทลายกองดองได้เร็วดีนะแล้วมันสนุกด้วยมันเหมือนเราดูซีรีส์หลายๆอันอะ ว่าอ่านเรื่องนี้เล่มที่อยู่บนโต๊ะอาหารเราจะเป็นเรื่องนี้เล่มที่อยู่บนโต๊ะทำงานเราก็จะเป็นเรื่องนึงก็ที่อยู่บนที่นอนจะเป็นอีกเรื่องนึงเฮ้ยมันก็ทำให้พี่อ่านหนังสือได้เยอะมากขึ้นมากๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ขอเป็นรีวิว Lost Skill ใน EP 1แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาต่อใน EP ถัดไปแล้วกันว่า part ของการเรียนรู้ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เขาแนะนำอะไรไว้บ้างนะคะอันนี้ก็จบ EP 1ไว้ก่อนถ้ามันยาวกว่านี้มันจะนานเกินไปละโอเคเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย